สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ channel ของ MochiParfait อีกแล้วนะคะ กลับมาแล้วและหน้าสดของเธอ <laughs> เอ้ยหายไปนานมากเลย คิดถึงกันไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะออกไปข้างนอกไปทำธุระกันนิดๆหน่อยๆ ก็เลยจะมาแต่งหน้านะคะ แล้วก็เมาท์มอยไปด้วยว่าช่วงที่หายไปประมาณ 3 เดือน ใช่ไหม3 หรือ 6หายไปนานมากๆเลยเนี่ย เราหายไปทำอะไรมา เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ แต่ก่อนอื่นอะเราไปแต่งหน้ากันก่อนนะ เดี๋ยวจะเริ่มจากสกินแคร์อะไรพวกนี้เลยนะคะ ช่วงนี้กลับมาเป็น สิวอุดตันอีกแล้ว เนื่องจากว่าอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งไปทะเลมานะคะ แล้วก็ ใส่แมสบ่อยด้วย ก็เลยจะใช้เป็นอันนี้ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็น แพดที่มี essence อยู่ข้างในอยู่แล้ว ก็จะเป็น BHA นะคะ BHA เนี่ยเขาก็จะมาช่วย ในเรื่องการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ช่วยลดสิวอุดตันได้ ปิดผมม้าก่อนไหม เราก็จะเช็ดไปให้ทั่วหน้าเลยนะคะ ถ้ามีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กก็ไม่ต้องแปลกใจเสียงหมูแฮมเราเองค่ะ <laughs> มันกินน้ำอยู่ ตัวแพดนะคะเขาก็จะมี ไม่รู้จะเห็นไหมอะแต่อันเนี้ยมันจะเป็นด้านที่ เช็ดไปแล้วยังจะมาให้ดูสกปรกมาก ด้านนี้นะคะเขาจะเป็นด้านที่เป็นลายนูนๆนิดนึงเขาเรียกว่า ลายอะไรนะ เหมือนจะเป็นแบบขรุขระนิดนึงอะค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้านเรียบๆ วิธีใช้ก็คือเราเอาด้านที่มันเป็นผิว ขรุขระเนี่ยเช็ดให้ทั่วหน้าก่อน อารมณ์เหมือนช่วยสครับหน้าเบาๆไปในตัว มันจะเป็นการช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนด้วยนะคะ แล้วก็เราก็ใช้ด้านเรียบเนี่ยเช็ดอีกทีนึง เช็ดให้ทั่วเลยนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเช็ดรอบดวงตาแล้วมันแสบก็ให้ เว้นระยะจากดวงตาไว้นิดนึง แต่ทีนี้ของเรามัน ไม่เป็นอะไร ตาแข็งแรงเหรอ ไม่ <laughs> แต่ตาสั้นเพิ่มขึ้นด้วย ตอนนี้ข้างขวาเรา300แล้วนะคะ จาก250แบบ อยากจะร้องไห้ ข้างซ้ายก็สั้นเพิ่ม แล้วก็เอียงเพิ่มด้วย จะบ้าตาย เช็ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้โทนเนอร์กัน วันนี้ใช้อันนี้ ตัวนี้ก็ ลองใช้ตามในอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นพวกชอบลอง เขาบอกว่ามันจะช่วยให้ทำให้ผิวเราฟูเราอิ่มขึ้น ไม่รู้จริงไหม แต่เท่าที่ใช้ดูนะคะ ก็รู้สึกว่า ให้ความชุ่มชื้นได้ดี เอาจริงๆการที่ผิวเรามันจะฟูอิ่มน้ำอะไรอย่างนี้ได้อะมันต้องเกิดจากหลายๆอย่างรวมกันเนาะ ทั้งสกินแคร์ ทั้งการดื่มน้ำให้เพียงพอของเราอะไรประมาณนี้ด้วย เราจะใช้ไอตัวนี้ค่ะ เหมือนเป็น essence มากกว่า ก็คือใช้แทนน้ำตบนั่นเอง ทาคอด้วย คอจะได้ตึงๆนะคะ ไม่อยากคอเหี่ยว พอลงตัวโทนเนอร์หรือ essence แล้วนะคะ เราก็จะมาลงเซรั่มกันต่อ ไม่ใช่สิ อันนี้มันแอมพู <laughs> ใช้ตัวนี้ค่ะ ของมิชานะคะ ตัวนี้ ดังอยู่เหมือนกันนะ คนน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างในอินเทอร์เน็ต เขาจะเป็นแอมพูนะคะ ที่มีวิตามินซี แล้วก็มี คอลลาเจนอยู่ด้วย มันก็จะช่วยได้ทั้งกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ผิวเต่งตึงด้วยคอลลาเจน เกือบเข้าปาก แล้วก็วิตามินซีเนี่ยนะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้ด้วย เราจะ ลงสกินแคร์แค่นี้นะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวครีมกันแดดที่ใช้เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นอยู่ประมาณนึงเหมือนกัน ใช้ตัวนี้นะคะ ยี่ห้อนี้ก็ดังอยู่นะ เห็นเริ่มมีขายในพวกคอนวงคอนวี่อะไรอย่างนี้แล้วด้วย ที่ดังๆของยี่ห้อนี้นะคะ ก็จะเป็นพวก ครีมที่ช่วยลดสิว แล้วก็ช่วยบำรุงผิวไปด้วยในคราวเดียวกัน กันแดดนะคะ 2 ข้อนิ้วแบบนี้ เนื้อเขาจะเป็นสีขาวๆนะคะ อู้ไหลไหลไหลทาก่อน ลงเลย ไม่ต้องกลัวหน้าวอกนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ทำให้ผิวเราขาวขึ้นมาก ในกล้องเนี่ยอาจจะดูขาวขึ้นมาเยอะเลย เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนึงเขาก็จะ drop ลงมาเป็นสีใกล้ๆกับผิวเรา แล้วก็นวด ไปทั่วหน้า อย่าลืมทาคอด้วยนะคะทาคอ ทีนี้นะคะ พอกันแดดมันซึมเข้าผิวเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งหน้ากัน ใช้อันนี้นะคะ เป็น primer ก็ทาบริเวณที่รูขุมขนกว้าง กระจกเราอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็เลยจะเอียงๆหน่อย ทำไมเราไม่เอากระจกเล็กมาใช้ ขอทาลิปมันนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นๆหน่อย ปากก็จะแห้งเป็นพิเศษ รองพื้นนะคะ ใช้ตัวนี้ ขวดสวยเนาะ รองพื้นนะคะ ใช้ประมาณ 1 2 พอละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้แปรงนะคะ เราก็เลยบีบออกมาเยอะหน่อย ใช้แปรงอันนี้ อันนี้เป็นยี่ห้อฟิลิมิลินะคะ แปรงจากเกาหลีเหมือนกันพรีมา วิธีใช้แปรงแบนนะคะ เราก็จะ แตะรองพื้นเนี่ยให้มัน เท่าๆกันทั้งสองด้าน แล้วเราก็ ปาดลงไปบนหน้าเราเลย พอทาลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใช้ฟองน้ำเอามา เกลี่ยพวกที่มันเป็นเส้นๆ ให้เขาเรียบไป วิธีลงรองพื้นแบบนี้ก็ไป ครูพักลักจำมาจาก YouTube เกาหลีต่างๆนะคะ เขาบอกว่าการลงแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราลงรองพื้นได้บาง แล้วก็ ไม่หนักหน้า อีกอย่างก็คือมันจะไม่ค่อยติดแมสเท่าไหร่ด้วย เพราะว่าเราลงบางมาก ตรงจมูกนี่เราจะลงแบบบางมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจมูกเนี่ยเป็นส่วนที่มันติดกับแมสเนาะ มันก็เลยจะ เลอะหลุดลอกได้ง่ายที่สุด เท่านี้นะคะ เราก็จะได้รองพื้นบางๆชั้นหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดว่ายังรู้สึกว่าเท่านี้เนี่ยยังปกปิดไม่พอ แล้วก็ เราก็จะมาลงเพิ่มกันตามจุดต่างๆที่เราอยากจะให้มันปกปิดมากขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาลงคอนซีลเลอร์กันต่อ ใช้ของแบรนด์เดียวกันเลยค่ะ อันนี้ก็ Hince เหมือนกัน สีเดียวกันด้วย สีเดียวกับรองพื้นเลย เอาแค่จุดที่เรารู้สึกว่า ควรจะปกปิด พอลงผิวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา ฉีด setting spray กัน คนดีคนเดิม คนดังของเรา วิธีใช้นะคะก็คือเราเขย่าเขาก่อน แล้วก็ฉีดห่างจากหน้าเราเนี่ยประมาณสักฟุตหนึ่ง พ่นให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็รอเขาแห้ง ทีนี้นะคะ เดี๋ยวจะลงแป้งกัน ใช้อันนี้นะคะ ของ Q Press แล้วก็เคาะใส่ฝาหน่อย เอาพับแปะลงไปแล้วนะคะ อย่าเพิ่งใช้ทั้งหมดในพับนะคะ ยีในฝ่ามือก่อน ให้แป้งมันกระจายให้ทั่วพับ แล้วก็ กดลงไปบนหน้า ค่อยๆกด เดี๋ยวจะ shading กันต่อนะคะ ใช้อันนี้คนดีคนเดิมของเรา จะใช้กับแปรงฟูๆนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะปัด3สีนี้วนกัน เคาะก่อนนะ ไล่จากกรอบหน้า ตรงนี้นะคะ ตรงไหล่ผมเนี่ย ก็ค่อยๆไล่ลงมาตามกราม เกลี่ยตรงใต้โหนกแก้มนะคะ ให้ แก้มเราตอบลง แล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปเหนือโหนก เพราะว่าเราไม่ได้อยากให้โหนกชัด shading เนี่ยค่อยๆลง ค่อยๆเพิ่ม ไม่งั้นเดี๋ยวหน้าจะดำ แล้วก็แปรงที่ใช้ก็มีผลเหมือนกัน ใช้แปรงที่ค่อนข้างฟูหน่อยนะคะ จะได้ shading ที่เป็นธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดใครชอบ shading แบบปังๆพุ่งๆ ก็ใช้พวกแปรงที่มันแน่นขึ้นมาหน่อยก็ได้ค่ะ ไม่ผิด ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวจะใช้สีเข้มตรงนี้นะคะ ใช้ตรงปลายแปรง เก็บเหนียง ข้างฝั่งนี้ก็จะดูมีเงาขึ้นมาแล้ว ทำอีกข้างนึง ของเราจะเน้นช่วงแก้มเนี่ยเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้แก้มบวม <laughs> แล้วเราก็จะมา shading จมูกกันนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ย เป็นอายแชโดว์ยี่ห้อ Amelie นะคะ เป็นของเกาหลีอีกแล้ว ใช่ค่ะ ดิฉันเป็น ติ่งเครื่องสำอางเกาหลี <laughs> ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างดังมากๆเลยนะคะในเกาหลี แล้วก็บรรดา makeup artist เขาก็จะใช้กันในเกาหลี เพราะว่า ทุกคนดูสีเขาสิ มันเป็นสีที่แบบเทา แล้วก็ไม่มีแดง ไม่มีเหลืองปนเลย เป็นเทาแบบเทาแท้ๆเลย ซึ่งมันก็จะเหมาะมากในการเอามาสร้างเงาบนจมูกของเรานะคะ หรือบางคนเขาก็ใช้ ตัวนี้ผสมกับ shading ที่ใช้อยู่กัน แล้วก็เอามา shading หน้าได้ด้วย เนื่องจากว่ามันเป็นสีที่แบบพอดีมากๆในการสร้างเงานะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้แหละในการ shading จมูก ทำเหมือนเดิม เริ่มจากปีกก่อน ค่อยๆแตะนะคะ ค่อยๆเพิ่ม ทุกคนดูดิ มันดูเป็นเงาจริงๆมากเลย แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้แหละระบายคิ้วไปด้วย เนื่องจากว่าผมเราเป็นสีออกดำ คิ้วเราก็จะเป็นน้ำตาลเทาๆ แค่ blend ลงไปเฉยๆนะคะ ยังไม่ต้อง ขึ้นเป็น shape อะไรมาก ทีนี้นะคะ เขียนคิ้วกัน คิ้วจะใช้เป็นอันนี้นะคะ เป็นของ grwm นะคะ แบรนด์ที่เรารักนั่นเอง อันนี้เขาออกมาสักพัก น่าจะปีที่แล้วมั้ง เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ เขาออกมา ครบลายคิ้วเลย ก็จะมีเจลปัดคิ้ว แล้วก็มีดินสอเขียนคิ้วนะคะ จะมีทั้งแบบ หัวเล็ก แล้วก็มีทั้งแบบหัวตัดอันนี้ ที่ชอบก็คือดินสอเขียนคิ้วเขาอะมันให้ความเป็นธรรมชาติดี แล้วก็เขียนแล้วไม่เป็นก้อนนะคะ แล้วก็จะปัดขนคิ้วของเราให้เป็นทรงก่อน ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือแปรงสปูลี่ของเขาอะมันค่อนข้างที่จะนุ่มเลย ไม่บาดผิว ค่อยๆสะกิดเป็นสโตรกสั้นๆนะคะ เขียนตามรูปคิ้วของเรา ระหว่างเขียนก็ เอาแปรงมาช่วยเกลี่ย ตรงช่วงหัวคิ้วนะคะ เราก็จะเบามือมากๆ สังเกตว่าเราจับดินสอแบบว่าจับตรงปลายเลย เราไม่ได้จับตรงแบบอย่างนี้ ถ้าจับแบบนี้เนี่ยจะทำให้มือเราหนัก แล้วมันก็จะทำให้เราเขียนคิ้วกลายเป็นปลิงได้ แต่ถ้าใครชอบคิ้วแบบคมๆเข้มๆก็ อาจจะไม่ชอบดินสอตัวนี้เท่าไหร่นะคะ ก็แนะนำให้ไปลองดินสอพวกที่มันเนื้อนุ่มกว่านี้นิดนึง อะไรแบบนี้ ถ้าได้ยินเสียงประกาศอะไรสักอย่างก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ มันเป็นรถขายของเข้ามาหน้าคอนโดเรา มีทุกเสียงจริงๆ คลิปดิฉัน เดี๋ยวปัดคิ้วนะคะ วันนี้ใช้ เป็นตัวนี้ มันจะเป็นเจลปัดคิ้วนะคะ ที่เขาจะมีเนื้อสีอยู่บ้างนิดนึง แต่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นเจลใสๆมากกว่า เราก็จะใช้ตัวนี้แหละในการปัดคิ้วของเรา ใช้ดีนะ คิ้วแบบว่าตั้งใช้ได้เลย แล้วก็ไม่เป็นก้อน วิธีใช้นะคะ ก็คือเราเน้นลงช่วงหัวเนี่ย ปัดย้อนก่อน อารมณ์เหมือนใช้มาสคาร่าย้อมสีคิ้วอะค่ะ แล้วก็ระหว่างรอก็ทำอีกข้างหนึ่ง แล้วทีนี้เนี่ยเราก็มา เซตทรงมัน แต่งตากัน วันนี้ตาง่ายมากๆ เพราะว่าขี้เกียจมากๆ ใช้ ตัวนี้เลยค่ะ อเมลี่เหมือนกัน แต่เป็นอีกสีหนึ่ง ง่ายมาก ง่ายที่สุดในโลก ใช้แปรงนะคะ ที่ฟูๆหน่อย แตะลงไปแล้วก็ เคาะออกนิดนึง แล้วเราก็จะทาลงไปบริเวณหางตาไล่เข้ามา ทีนี้นะคะเราจะใช้แปรงเดิมนี่แหละกับสีเดิม แต่ว่า ลงในบริเวณที่แคบลง เหมือนแบบย้ำให้ตรง หางตามันเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ทาขอบตาล่างด้วยนะคะ ทาลงไปแบบกว้างๆเลย แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราจะใช้ สิ่งนี้ในการปัดแก้มไปเลยนะคะ เราจะปัดแบบว่า ตรงหางนะคะ หางตา จะแอบแตะลงจมูกนะคะนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ ของอะไรก็ได้แหละ แต่ว่าเราใช้ของ อันนี้ก็เปียเหมือนกัน ใช้กับแปรงเล็กๆหน่อยนะคะ เราจะเอามาเขียนเหมือนกับว่าเป็นอายไลเนอร์ แบบว่าล่างไว้ก่อนเลย ขอบตาล่างตรงหางตาด้วยนะคะ เบาๆ เดี๋ยวดัดขนตานะคะ แล้วก็จะมา ปัดมัสคาร่ากัน เขียน liner นะคะ หลังจากดัดขนตาแล้ว เราจะใช้อันนี้ เราก็แตะแป้งลงไปที่ liner นะคะ มาสคาร่านะคะ ใช้อันนี้ เขาก็จะมีไฟเบอร์อยู่ข้างในแบบนิดๆ ทำให้ขนตาเรา ยาวขึ้น แต่ว่าสำหรับเราเราว่ามันไม่ได้ยาวมากนะ ขนตานะคะ จะใช้เป็นหน้าตาแบบนี้ วิธีใช้นะคะก็คือเราจะ ตรงนี้คือกาวนะ สีดำ แล้วเราก็ใช้แหนบเนี่ยคีบขนตาออกมา คีบตรงโคนนะ เนี่ยเห็นไหมคีบตรงโคนแล้วก็ดึงออกมาจึ๊บ แล้วก็ ป้ายกาวติดใต้ขนตาจริงเราอะ ระหว่างรอกาวแห้งนะคะ เราก็จะมาเติม dolly eye นิดนึง ใช้เป็นอันนี้นะคะ ของเปียเหมือนกัน มันจะเป็นดินสอสีเนื้อ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมาเน้น dolly eye ตรงนี้นะคะ ให้มันชัดขึ้น เดี๋ยวทำให้ดู วิธีทำก็คือเรา ยีตาให้ dolly eye ขึ้นมา แล้วก็ ระบายลงไป ทีนี้นะคะเราก็จะทาปากกัน แต่ขอเอาผมม้าลงก่อน ก่อนจะทาปากนะคะ เราก็จะเขียนขอบปากของเราก่อน สีเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นูดๆชมพู เสร็จเราก็เอานิ้วเกลี่ยๆขอบเขานิดนึงนะคะ ให้มันแบบ ฟุ้งๆ แล้วก็ทาปากนะคะ ใช้ ของเปียอีกแล้ว <laughs> อันนี้สีเบอร์ 12 นะคะ เป็น รุ่นที่2ที่เขาออกมาแล้ว แล้วก็ ทาเราจะทาไล่ออกมาจากข้างในออกมาด้านนอกนะคะ ทีนี้เนี่ย มันจะเป็นแบบไม่ค่อยเบลอเท่าไหร่ใช่ไหมเราก็จะใช้แปรงนะคะเอามาเบนสีให้มันฟุ้งๆ อันนี้ของ 4U2 นะคะ แปรงอันนี้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยว จะทำผมกัน ก็ไม่ทำไม่เยอะหรอกค่ะ แค่หนีบให้มันเป็นทรงเฉยๆ ใช้เป็นออยใส่ผมก่อนนะคะ อันนี้ แล้วก็ ใส่ไปตามผมของเรา อีเมคัสของเรามันไม่กระเดิดไปไหนนะคะ เราจะใช้โลม้วนผมนะคะ ที่เขาเอาไว้แบบม้วนหน้าม้ากันนะ มันจะอันใหญ่ๆหน่อย ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสเปรย์อันนี้ในการล็อกให้หน้าม้าของเรา แล้วก็เอามาม้วนหน้าม้าไว้ก่อน แล้วเราก็เอาสเปรย์นะฉีดลงไปเลย แล้วก็ แล้วก็ฉีดใส่ที่ไม้คัดที่เราตัดเอาไว้นะคะ ก็จะเป็นลุคแบบง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไร เด่นดวงมาก แค่แบบว่าเอามาอัปเดตให้ฟังว่ากลับมาแล้วนะ แล้วก็อัปเดตพวกเรื่องเครื่องสำอางต่างๆ อันใหม่ๆที่เรามีการซื้อมาให้ได้ชมกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย